บางคนบอกว่าชีวิตช่วงนี้วุ่นวายมีคนมาห้อมล้อมมากมาย ก็เลยบอกว่างั้นลองป่วยเจียนตายและป่วยไม่รู้จักหาย ดูซิว่าจะเหลือคนข้างกาย จะเหลือสักกี่ราย จะเหลือสักกี่คน จริงๆนะโยม งั้นช่วงนี้ถ้าหากว่ามีคนมาห้อมล้อมมากมาย ยังมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมีเพื่อนฝูง ในที่ทำงานนะจะอยู่กันแบบรักกันหรือเกลียดกันหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอะไรบ้าง ก็ขอให้คิดเสียว่าก็ยังดีที่มีคนห้อมล้อมมากมาย บางทีมีเรื่องทะเลาะกันบ้างเกลียดกันบ้างก็จริง แต่ว่าเชื่อว่าสายสัมพันธ์ที่ดี เยื่อใยที่ดีที่เคยรักกันเนี่ย ก็คงจะอาจมีบางช่วงแหละที่ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ ได้พอหยิบยืมได้พอช่วยเหลือกันได้บ้าง แต่ถ้าหากวันหนึ่งป่วยเจียนตาย และถ้าป่วยไม่รู้จักหาย ลองดูซิว่ามันจะเหลือคนข้างกายสักกี่คน วันนี้ยังมีคนอยู่รอบตัวก็ดีนะทำงานไป ยังพอที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้นะรักกันบ้าง บางทีก็ทะเลาะงองแงงกันบ้างอะไรบ้าง ก็ยังดีกว่าไม่มีคนรอบตัวเลย งานช่วงนี้คนห้อมล้อมมากมาย ชีวิตมันอาจจะดูวุ่นวาย แต่ถ้าหากว่าป่วย และป่วยไม่รู้จักหายจะเหลือคนข้างกายสักกี่คนจริงๆ ก็ไม่รู้ อยู่กันทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างก็ พอหอมปากหอมคอนะอย่า เอากันถึงเป็นถึงตาย อย่างน้อยสักวันก็อาจจะได้ช่วยเหลือกันจริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นต้นไผ่ก็ทำให้พิจารณาว่า มาจากเง่าเดียวกัน จากต้นแม่ที่ไหนสักที่ แล้วก็กระจายขยายออกมาเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ เหมือนกับเราทุกคนที่เป็นลูกของแม่เดียวกัน แต่บางต้นก็ตรง บางต้นก็คด ลูกบางคนของแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคน หลายคนที่ไม่ได้กลับไปเลี้ยงพ่อแม่ ด้วยเหตุผลบางอย่างว่าพอกลับไปหาพี่หาน้องอยู่บนบ้านที่ดูแลแม่ บางทีน้องก็คิดว่าพี่ จะมาเกลี้ยกล่อมให้แม่แบ่งสมบัติให้ บางทีกลับไปกี่ที ก็ทะเลาะกัน แม่ก็ไม่สบายใจที่ลูกทะเลาะกัน เห็นต้นไผ่ก็ทำให้พิจารณาว่าจากหน่อเดียวกันจากกอเดียวกันกระจายขยายออกมากลายเป็นต้นไผ่มากมายเยอะแยะ ก็ไม่ใช่ว่า จะปล้องเท่ากัน จะต้นตรงเหมือนกัน บางต้นก็คด บางต้นก็ตรง บางต้นก็ผุใน บางต้นก็ผุนอก เป็นแบบนั้นจริงๆ วันนี้ลูกของแม่หลายคนก็คงรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ว่าอยากจะส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ แต่บางทีพอไปเป็นสะใภ้เขาไปเป็นเขยเขา ก็ทำให้รู้สึกอึดอัด กลัวเขาจะว่า ทำไมเอาเงินของเราไปให้พ่อแม่ของคุณใช้ ก็อยากให้โยมได้ตั้งเจตนาไว้ว่าแม่คือแม่พ่อคือพ่อ เราทุกคนกระจายออกมาเป็นลูก ขยายเผ่าพันธุ์กันออกไป แต่สุดท้ายก็มาจากต้นแม่ต้นพ่อนั่นแหละ อย่าลืมที่จะเลี้ยงท่านหาวิธีที่จะเลี้ยงให้ได้ ยังไงก็ต้องช่วยกันเลี้ยงยังไงก็ต้องช่วยกันดูแล อย่าให้ใครเขาดูถูกได้ว่า แม่หนึ่งคนเลี้ยงลูก10คนได้แต่ลูก10คนทำไมเลี้ยงพ่อแม่ หนึ่งคนไม่ได้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับต้นไผ่ที่เห็นวันนี้
วันนี้พี่น้องญาติธรรม ได้มาร่วมฟังธรรมกันที่วัดป่าอภิปุญโญสุขุบะ ประเทศญี่ปุ่น วันนี้อากาศหนาวจริงๆ ช่วงกลางคืนติดลบประมาณ4องศา ตอนเช้า จึงมีแม่คะนิ้ง เหมือนกับหิมะน้อยๆ ก็ได้ข้อคิดเพื่อที่จะ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้กับญาติธรรมพี่น้องชาวไทยที่มาร่วมฟังธรรมกันในวันนี้ วันนี้คุยกันก็เริ่มต้นด้วยการที่พระอาจารย์ก็พูดให้โยมได้ยิ้มยิ้มหัวเราะ แต่ก่อนจะพูดคุยก็ชวนสวดมนต์กันก่อน ต้องกราบขอบพระคุณ ความเมตตาของท่านพ่อพระครูผู้สร้างวัด นะพร้อมด้วยเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ ที่ได้เมตตา ให้ได้ใช้พื้นที่ในการที่จะพบปะญาติโยม นะซึ่งพระอาจารย์เจ้าอาวาสก็บอกว่า ดีใจ ที่ได้มีพื้นที่ให้คนไทยมาร่วมฟังธรรมกัน อยากให้มาแบบนี้บ่อยๆอยากให้มาทุกปี ซึ่งก็ยังไม่ได้รับปาก พระอาจารย์เจ้าอาวาสว่าจะมาให้ได้ทุกปีหรือเปล่า แต่วันนี้ก็ได้พูดคุยกับญาติธรรม ว่ารู้สึกดีใจที่ได้พบญาติโยมในฐานะ คนไทยคนพุทธ เมื่อเราออกมาต่างประเทศแล้ว นะได้เห็นพี่น้องคนไทยยังตั้งใจประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม รู้สึกประทับใจมากนะ ที่ยังเห็นญาติโยมมีลมหายใจแบบพุทโธ ยังมีลมหายใจ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไป หลายคนชีวิตล้มไปแล้วแต่ก็ยังหายใจต่อได้ด้วย พุทโธ ระลึกนึกถึงความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้อยู่ในทุกๆลมหายใจที่เข้าและออกเพื่อจะได้สู้ชีวิตกันต่อไป รู้เลยว่า คนไทยที่อยู่ต่างแดน เหนื่อยกว่าพี่น้องคนไทยอีกหลายๆที่ เพราะว่ามีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่ไม่ใช่บ้านเรา ที่ยังต้องต่อสู้ฝ่าฟันกว่าจะมีอะไรสักอย่างลงหลักปักฐานได้มั่นคง ต้องต่อสู้มากมายจริงๆ แต่ถ้าจะบอกว่าเหนื่อยกว่าพี่น้องคนไทย ก็จะไม่กล่าวอย่างนั้นเพราะทุกคนเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นแต่บริบทของการมีชีวิตอยู่ต่างประเทศเชื่อเลยว่าเหนื่อยไม่น้อย จึงขอเป็นกำลังใจให้มีสติรู้ลมหายใจอย่างพุทโธต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ น้อมนำพระมาไว้ในใจกันนะโยม พระที่แท้จริง คือการหมั่นฝึกตน ให้ใจค่อยๆคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งทั้งปวง เมื่อจิตเข้าไปยึดถือว่าสิ่งนั้นก็เป็นของเรา สิ่งนี้ก็เป็นของเรา สิ่งใดที่พึงพอใจ ก็พยายามไขว่คว้า ที่จะมาเสพทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซ้ำสองซ้ำสามเพราะพึงพอใจ ความผูกติดยึดถือเหล่านี้ก็ล้วนแต่ เป็นพันธนาการที่มัดเราไว้ มัดจิต ให้มีความทุกข์อยู่ในความอยากได้ และสิ่งที่ไม่ได้อยากได้ ก็พยายามผลักออก ด้วยความคิด ว่าสิ่งนี้ไม่ดี ความทุกข์จากการพยายามยึดไว้พยายามผลักออกไปทั้งเกลียด ทั้งรัก ก็ล้วนแต่เป็นมายาที่จิตปรุงแต่งขึ้นทั้งนั้น แม้ความสวยงามของใบไม้ ดอกไม้ต้นไม้ ก็ล้วนแต่ เป็นภาพจำที่เป็นสัญญาความจำ เมื่อเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็สวยงามอยู่นั่นจิตก็ยึดมั่นอยู่ในความสวยงาม ทั้งรักทั้งเกลียด ก็เกิดจากการปรุงแต่งของจิตที่เกิดจากการเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจน้อมนำพระมาไว้ในใจ ให้เห็นว่าอะไรอะไร เมื่อเข้าไปยึดมั่นเมื่อไร ก็เป็นทุกข์ทันที